อ่า โอ้โหโอ้โห เฮ้ยขอดูแอลนักเรียนแอลนักเรียนดีเปล่าขอดูแอลนักเรียนหน่อย แล้วเดี๋ยวรอดูของฟอร์มช่าง เอาฟอร์มช่างฟอร์มช่าง
มา กองเพื่อนมาหน่อยเร็ว
ฟอร์มช่าง ขอแอลฟอร์มช่างหน่อยจ้าจ้าจ้า
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
จ้า เฮ้ยมีมีแบบประชันท่าเต้นบีบอยกันก่อนปะ อะไร
ชีวิตชีวิตเก้าอี้เก้าอี้
ฝั่งฝั่งนักเรียนมีอะไรหรือเปล่าครับเมื่อกี้มีอะไรหรือเปล่าครับ
เป็นไงบ้างนักเรียนนะขอเสียงนักเรียนครับผม
ขอเสียงให้นักเรียนหน่อย
ไหนฟอร์มช่างขอเสียงหน่อยดิ
โอ้ยฟอร์มช่างก็เยอะฟอร์มช่างก็เยอะ
จะบอกนะเกมอันนี้คือเกมกีฬานะเด็ก กองเชียร์ทุกท่านอันนี้คือ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับผมก็
ไม่มีอะไรนะครับผมก็แค่การลงรวม
แต่เป็นคอนเทนต์ที่สนุกสนานไปนะครับคู่นี้ รู้แพ้หรือชนะรู้อภัยนะเด็ก
แจ้งแจ้งให้ชัดเจนดิแจ้งให้ชัดเจนกรรมการ
ใครไม่ไหวออกพักได้แล้วค่อยเข้าไป โอเคนะ โอเค ห้ามล็อกให้ต่อย ออกแล้วออกเลยครับ โอเคได้ออกแล้วออกเลย มา ให้ทอยพยายามหลีกเลี่ยงนะครับผม อ่าอีกคนนึงออกสามารถลุมช่วยเพื่อนได้
เยี่ยมนะพี่เยี่ยมนะ
นะโอเค พร้อมไหม เราพร้อมไหม คนดูพร้อมไหมครับ
พร้อมมันรออยู่ตอนเนี้ย
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว จบ
อ่า โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูดูที่ไหนก่อน โอ้โห ออกไปไม่แพ้ผู้ใหญ่ กองเชียร์กองเชียร์เชียร์หน่อยเลย
ไม่ได้เอาชนชน เฮ้ย ไม่ได้
เอาไหวไม่ไป เอานักเรียนมาว่ะนักเรียนมา สี่ต่อสามสี่ต่อสาม หนึ่งช่องจะร้อยกว่าแล้วนะ
สี่ต่อสามเลย สี่สอง ไปออกไปออก
อะไรกันครับเนี่ย โอ้กองเชียร์กองเชียร์มาเลย
เดือดจัด
โคตรเดือด โคตรเดือด
เด็กเด็กเด็กไม่ได้มา มาเร็วมาเร็ว
อ่ะนักสู้เข้าไปในสนามเร็วนักสู้เข้ามา นักสู้เข้ามา
ภาพประทับใจครับผม เป็นไงบ้างครับ ทุกอย่างเป็นเกมกีฬานะครับวันนี้ มาเรามา กันมือหน่อยมาเร็วเพิ่มความหน่อยมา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 เกมกีฬาเกมกีฬาเด็ก ถูกต้องครับผม ถูกต้องเป็นกีฬา มารับเหรียญรับเหรียญ เอาใหม่นะเด็ก
เก็บเก็บเก็บฟันยางของตัวเองด้วยเก็บฟันยางตัวเองด้วยลูก
โอเคมาพอพอหยุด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  เก็บปัญญาด้วยเก็บปัญญาด้วย เป็นไงบ้างมีอะไรจะพูดไหม
ขอขอบคุณมิสเตอร์ไฟครับก็คนที่มาเราลงที่ผมครับก็ขอบคุณทีมนู้นครับขอโทษผมก็สนุกมากครับ
มีอะไรจะพูดไหม
ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นเกมกีฬานะครับ มันก็เป็น กีฬานะครับขอบคุณมากครับ
มาตัวแทนพูดอะไรหน่อยมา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  พูดอะไรหน่อยไหม
ถือว่าเก่งพี่เก่ง
เก่งเขาเก่งใช่ไหมผมว่าเราทำที่แล้ว
ได้ เต็มที่แล้วพี่ได้แค่นี้ละ
เก่งกีฬาสนุก
แขนใครแขนใครดูแลเพื่อนด้วย
โอเคครับผมขอบคุณทั้งสองทีมนะครับขอบคุณครับ เด็กทีมนี้สุดยอดทั้งสองทีมเลยนะผมสุดยอดตามดูแลกันด้วยนะครับผม